สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลย์ Alisa Magiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณประจำปักแรกของเดือนกรกฎาคมค่ะ 1-15 กรกฎาคม 2564 นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่มีคู่กรณีนะคะ การอ่านในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะ general reading ฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ขอให้เพื่อนๆทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นค่ะ อย่านำเอาคำทำนายในครั้งนี้ไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน ช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานด้วยค่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวตุลย์นะคะ ในปักแรกของเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอไพ่พลังงานด้วยค่ะ พลังงานหน้าไพ่นี้สามารถสลับฝั่งกันได้นะคะ ในฝั่งของคุณและฝั่งของเขานะคะ รวมถึง เหตุการณ์ที่อ่านนะคะ อาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะคะ ขอไพ่พลังงานด้วยค่ะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ใบแรกได้เป็น Queen of Artemis ในปักนี้นะคะ ราชินีดาบขึ้นนะคะ จะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะ ที่คุณจะมีความชัดเจนนะคะ กับเหตุและผล การใช้เหตุผลในการตัดสินใจ การมีจุดยืนกับชีวิต การมีจุดยืนกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เป็นการที่เราจะไม่ได้ทำตามใจตัวเองนะคะ หากบางคนนะคะที่ค่อนข้าง ตามใจตัวเองนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ มาก่อนหน้านี้นะคะ ในตอนนี้นะคะเราเองค่ะจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ มันจะเป็นช่วงระยะเวลาค่ะที่ตัวของเราค่ะ กลับมาคิดทบทวนนะคะ กลับมา พิจารณานะคะ เรื่องราวต่างๆในที่ผ่านมาว่ามันเป็นไปยังไงนะคะ มันได้ไม่คุ้มเสียหรือเปล่านะคะ 5 เหรียญ บางคนนะคะมีการ เสียสละนะคะ เวลาความรัก ความรู้สึกนะคะ ให้ใจให้เวลาให้เงินให้ทองนะคะ บางคนเองนะคะ อาจจะเพิ่งเดินออกจากความรักความสัมพันธ์แล้วก็ได้นะคะ หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คุณนะคะ ชัดเจนมากขึ้นนะคะ กับตัวเอง เราอาจจะมีการทุ่มเท ความรัก เรามีการให้จนเราไม่เหลืออะไรแล้วอะค่ะ เห็นไหมคะ เหมือนกับผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นี้นะคะ ในฤดูหนาว เสื้อผ้าของเขาอะค่ะ ขาดรุ่งริ่งนะคะ มันเป็น ภาพสะท้อนนะคะ ของการที่เขาได้ไป เขาไปลงทุนอะไรมา เขาไปให้อะไรมา จนตอนนี้เขาหมดตัวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ ในบางคู่บางคน ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ มันไม่มีการเติมน้ำ มันไม่มีการรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้นะคะ ต้นไม้ก็แห้งเหี่ยวนะคะ รอวันที่จะล่มสลายนะคะ ย่อยสลายตายจากโลกนี้ไปนะคะ พลังงานของ 5 ดาบเข้ามาด้วย มี The Crone และ The Moon ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณนะคะ มีการทะเลาะกันด้วยนะ ในบางคู่บางคนนะคะ มีต่างคนต่างมีจุดยืนของตัวเอง ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างเข้าใจ ต่างคนไม่ฟังกันและกัน เดินหันหลัง ยืนหันหลังให้กันนะคะ ไพ่ใบนี้นะ 5 ดาบนะคะ เป็น ความขัดแย้งนะคะ ที่บางคู่บางคนทะเลาะกันบ่อยนะคะ ไพ่ใบนี้นะ บางคู่บางคนทะเลาะกันบ่อย แต่ หมอมองนะคะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ตัวของเราเองนะคะ พยายามที่จะ สงบจิตสงบใจนะ พยายามที่จะ อยากที่จะ ทำให้สิงโตตัวนี้ค่ะ มันเชื่องนะคะ ไพ่ใบนี้เนาะ The Crone เราเอง พยายามที่จะใช้ความดีเข้าสู้ในบางคนใช้ความประนีประนอม ใช้ ความอบอ้อมอารี ใช้ความเข้าใจนะคะ บางคนพยายามเข้าใจเขา เข้าใจในตัวของเขา เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น เข้าใจในทุกๆอย่างนะคะ ของคู่รักนะคะ แต่เหมือนกับยิ่งเราพยายาม มันยิ่งผลักดันนะคะ ให้ตัวของเราค่ะ ออกมาจากเขา นะคะ มันยังคงมีคำถามที่เกิดขึ้นในใจคุณเสมอ The Moon นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ยังคงมีความคลุมเครือไม่ชัดเจน บางคนรักไม่มีสถานะ บางคน ถ้าเป็นแฟนกันเราเองอาจจะรู้สึกว่า เราเหมาะสมกันหรือเปล่า ความรักความสัมพันธ์ของเรา ทำไมมันมีแต่เรื่องที่ต้องขัดกัน ทำไมต่างคนต่างถึงไม่ยอมกัน ทำไมเขาไม่เข้าใจเรา ทำไมเราไม่เข้าใจเขา ทำไม ตีความไปคนละแบบนะคะ The Moon บางคนคบกันมานานเป็นคนคุยไม่มีสถานะนะคะ และตอนนี้ก็ยังไม่มีนะคะ ไพ่ The Moon ยังคงเกิดคำถาม ตัวเราเราอยากที่จะเดินออกจากป่าแห่งนี้นะคะ ป่าแห่งความมืดมิด มีแสงสว่างของพระจันทร์นำทาง แต่ทางที่เราไปข้างหน้าจะเป็นบ่อน้ำก็ได้ ไพ่ใบนี้ต้องระวังนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องระวัง ถ้าเดินพลาดก็อาจจะตกน้ำลงไปได้นะคะ คนนั้นนะคะที่คุณดิวอยู่ด้วยมีพลังงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ และก็ชาวลัคนาราศีมีนเข้ามาด้วยค่ะ หากคนคนนั้นเขาเป็นชาวสิงห์ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจตัวเองสูง มี passion เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ ตัวของเขาเอง เป็นคนที่แสดงออกอะไรชัดเจนนะคะ เป็นคนธาตุไฟเนาะมีแรงมีพลังเยอะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า คนคนนั้นของคุณคนที่ชาวตุลลัคนาตุลกำลังคิดถึงอยู่นึกถึงอยู่ตอนนี้เขารู้สึกไงคะเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย เขาคิดอะไรอยู่คะ9เหรียญ4ดาบ9ไม้เท้า คิงถือไม้เท้า The Horn God ในฝั่งของเขานะคะ ตัวของเขาเนี่ยในตอนนี้เหมือนกับเขาอะพยายามที่จะ อยู่ กับตัวเองให้มีความสุข9เหรียญนะคะมันเป็นช่วงระยะเวลาค่ะที่ตัวของเขาอะค่ะได้ใช้ชีวิตกับตัวเองมากขึ้นอยู่กับตัวเองมากขึ้นคิดถึงเรื่องราวการทำกิจกรรมต่างๆกับครอบครัวของเขานะคะไพ่9เหรียญ หาความสุขให้กับตัวเองนะคะ พยายามใช้ชีวิตด้วยตัวของตัวเองอย่างมีความสุข พยายามควบคุม control ชีวิตและความรักความสัมพันธ์ด้วยตัวเองมีไพ่ The Horn God เข้ามานะคะ ไพ่ใบนี้นะคะเขาเองอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ คนคนนี้ตัวของเขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการ ประกอบรับราชการเนาะเป็นทหารตำรวจได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ด้วย เป็นคนที่มีความเป็นชายสูงเป็นคนที่มีความ หนักแน่นเป็นผู้ใหญ่ แมนแมน ดูมีหน้าเกรงขามนะคะดูหน้าเกรงขาม เขาเองอยากที่จะควบคุมความรักความสัมพันธ์และตัวของเขานะคะ ทุกๆอย่างนะคะที่เกิดขึ้นตอนนี้เขามีความวิตกกังวลใจ เหตุผลที่ทำไมเขาต้องการควบคุมมีก้าวไม้เท้าเข้ามาตัวของเขาค่ะ มีความวิตกกังวลใจมีความระแวงในความรักความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันคิงถือไม้เท้า ตัวของเขาเนี่ยพยายามที่จะมองไปข้างหน้านะคะแล้วก็ คิดอะไรบางอย่าง คิดที่จะ ทำอะไรบางอย่างด้วยเช่นเดียวกัน หมอมองนะคะว่าตัวของเขาเนี่ยอยากที่จะสานต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เขาเคยคิดไว้ในอดีตนะคะ แม้ว่าตัวของเขาจะมีความกังวลใจแต่ตัวของเขาอ่ะ หากเขาเงียบไปหรือเขาหายไปนะคะ มันเป็นช่วงที่เขาเนี่ยพัก หมอรู้สึกว่าเขาเหนื่อยนะคะ 4ดาบ เขาเองมีความรู้สึกเหนื่อย บางครั้งบางคู่บางคน เขาเองอาจจะไปต่อสู้อะไรมามากๆแล้วก็ได้นะคะ หากคู่ไหนที่ทะเลาะกันบ่อย เขาเองรู้สึกว่าเขาพยายามมากเพียงพอแล้ว เขาพยายามเท่าความสามารถที่เขาทำได้นะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเขาห่างๆเงียบๆไป เขาเองเขามองว่าเฮ้ยหันกลับมาอยู่กับชีวิต อยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัวของเขา อยู่กับการใช้ชีวิตของตัวเอง ก็ดีนะ อยากที่จะพักอะค่ะ คนคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศี เมษนะคะ คนคนนี้ตัวของเขาอะค่ะ เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟเนาะ เขาจะคิดในมุมของเขา มากกว่ามุมของคนอื่นนะคะ แล้วก็ บางคนเองอาจจะเอาแต่ใจตัวเองได้ด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะ แล้วในฝั่งของคุณ คุณคิดอะไรอยู่คะ ชาวตุล คุณเป็นยังไงบ้าง คุณคิดอะไรอยู่เอ่ย มี8เหรียญ มี7เหรียญ มี2เหรียญ มีคิงถือดาบ ขอโทษค่ะ มีอัศวินดาบ แล้วก็มีเด็กถือถ้วย หมอมองนะคะว่าในฝั่งของคุณเองอะค่ะ ไพ่ อัศวินดาบนะคะ มันจะมา confirm กับควีนถือดาบ ตัวของเราอะ เหมือนเราอะ รู้แล้วแหละว่าเราต้องการอะไรในความรักความสัมพันธ์นี้เนาะ เด็กถือถ้วยเข้ามาบอกว่า เรารู้ใจตัวเอง เรารู้จุดยืนตัวเอง เรารู้ว่าเราต้องการอะไรที่แท้จริง ถามว่ารักและชอบมั้งยังมีนะคะ แล้วตอนนี้การแสดงออกเป็นยังไง มองว่าไม่แสดงออกดีกว่า เก็บความรู้สึกไว้ในใจ ข่มความรู้สึกไว้ในใจ หันกลับมาดูแลตัวเองแต่งตัวนะคะ หันกลับมาโฟกัสไปในเรื่องของการทำงาน แล้วเรื่องของความรักล่ะ เป็นยังไง 7เหรียญและ2เหรียญเข้ามาบอกว่าเรายังคง มีความ อารมณ์นอยอ่ะ หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เรายืนมองกลับไป ดูความสัมพันธ์ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนะคะ ว่ามันเป็นไปในทิศทางไหนบ้าง มันมีอะไรงอกเงยบ้างไหม มันมีการพัฒนาขึ้นบ้างไหม ทำไมบางคู่นะคะ ความสัมพันธ์ยังคงไม่มีสถานะ ยังไม่พัฒนาไป อีกหนึ่ง step เลย อย่างเงี้ยนะคะ 7เหรียญ เรายังคงมีความนอย หมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ นอยแล้วก็ ชั่งใจอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะเอายังไงต่อในบางคนเองนะคะคุณเองรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเองก็พยายามแล้วนะคะ ไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะบางคนเองนะคะมีความวิตกกังวลในเรื่องของการเงินในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเราเองอาจจะมีฐานะที่แตกต่างกันมากหรือ หมอมองนะคะบางคนมีการ ให้นะคะ ให้เงินให้ทองมีเป็นสายเปย์ด้วยนะคะเปย์จนแทบจะหมดตัวแล้วบางคนหมุนเงินด้วยนะคะ คนคนนั้นที่คุณดีลอยู่ด้วยนะคะมีพลังงานของชาวธาตุดินเข้ามาด้วยนะคะกันย์พฤษภมังกรค่ะ เด็กถือถ้วยคุณเองอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าเขาก็ได้นะคะในความสัมพันธ์คุณจะเก็บความรู้สึกอะหมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ต้องการความชัดเจนแล้วล่ะสิ่งที่คุณคิดอะนะคะ มันนานมาแล้วอะค่ะความสัมพันธ์นี้นะคะถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะ เอาละค่ะเรามา ดูกันนะคะว่าหากคนคนนั้นนะคะคนของชาวตุลลัคนาตุลเขาสามารถฝากข้อความนะคะผ่านไพ่ได้เขาเองอยากฝากบอกอะไรคุณคะขอข้อความจากเขาหน่อยค่ะ10ไม้เท้า The Hermit 9ถ้วย2ถ้วย3เหรียญ เขาอยากจะฝากคุณนะบอกคุณนะคะว่า หากเขาเงียบหายไปเขาอยากกลับไปคิดทบทวนค่ะไปคิดทบทวน ไปวางแผนไปคิดดูซิว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันจะ ต้องแก้ปัญหายังไง เขาอยากบอกนะว่าเขารักคุณนะคะ2ถ้วย เขามองคุณว่าคุณคือคู่รักของเขาบางครั้งบางอย่างที่เขาทำให้คุณรู้สึกเสียใจเขาเอง ก็ไม่ได้รู้สึกดี สักเท่าไหร่ แต่ตัวของเขาเนี่ย รู้สึกหนักรู้สึกเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะมันมี10ไม้เท้าเข้ามา เขารู้สึกว่าเขาต้องแบกอะไรหลายๆอย่าง แบกความคาดหวังแบกความกดดัน แบกอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นภาระบางครั้งเขาเอง อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่ต้องดูแลครอบครัว บางครั้งเขาเองเขาก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันแต่ เขายังอยากที่จะหาทางออกกับเรื่องราวเหล่านี้อยู่นะคะ เขาอยากหาทางออกให้เจอ9ถ้วยเขายังคงมีความมั่นใจอยู่เหมือนกันนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณคือคู่รักของเขามันมีสองถ้วยเข้ามาแม้ว่าถ้าบางคู่บางคน นะคะแม้ว่าบางครั้งเขาจะมีคนเข้ามาคุยกับเขา เขาก็ไม่ได้คิดที่จะเลือกใครหรืออะไรหรอกค่ะเพราะว่าเขายังคงมองว่าเราคือคู่รักของเขานะคะคือคนที่เขารักมากที่สุด3เหรียญ ตัวของเขาตอนนี้เขาโฟกัสไปกับเรื่องงานค่ะ เรื่องของการวางแผนทำงานกับทีมงานเขา กำลังได้รับ งานใหม่ๆได้รับมอบหมายงานให้ทำนะคะ หากเรียนหนังสืออยู่มันเป็นช่วงที่เขาอะค่ะต้องพยายาม ทำ โครงการโครงงาน ทำวิทยานิพนธ์ก็ได้นะคะบางคนเนาะเพื่อให้ตัวเองอะจบการศึกษานะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานเขาค่อนข้างที่จะงานหนักอยู่เหมือนกันนะคะเขาเองก็รู้สึกเหนื่อย แต่ เขามั่นใจว่าคุณคือคนที่เขารักนั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงาน outcome กันค่ะว่าในปักนี้นะคะชาวตุลลัคนาตุล เป็นยังไงบ้างเอ่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณพลังงาน outcome จะเป็นยังไงคะ4เหรียญ2เหรียญThe Shadow Side อัศวินเหรียญและ8ดาบ ในปักนี้นะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้ามันนิ่งไปเนาะมันจะอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดอยู่เหมือนกัน มันจะเป็นช่วงที่คุณนะคะจะโฟกัสไปกับเรื่องของการเงินการรอคอยการลังเลใจการตัดสินใจตัวของคุณเองอาจจะรู้สึกอึดอัดค่ะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเนาะแต่ว่ามันยังคงมีเรื่องราวต่างๆที่ผูกพันนะคะ การรอคอยให้กลับมาพบมาพูดมาเจอนะคะตัวของคุณก็คงจะอยู่ในพื้นที่ของเรานะคะอยู่ เพื่อรอคอยว่าสักวันหนึ่งเนี่ยสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะ แม้ว่าเราจะยังคงมีการชั่งใจอยู่เหมือนกันนะคะมีการชั่งใจมีการลังเลใจอยู่เหมือนกันแต่ในใจลึกๆเรายังคง มีความรักความหึงความหวงความเป็นห่วงเขาอยู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะหมอมองนะคะว่า มันยังคงตัดกันไม่ขาดนะคะ มี Shadow Side เข้ามานะคะ รักที่ยังตัดกันไม่ขาด รักที่มีทั้งความรักและความลุ่มหลงด้วยนะคะ เรายังคงรอคอยเขา ยังคงมีกันและกันน่ะหมอรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ยังกอดความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะยังหึงยังหวงยังเป็นห่วงอยู่ค่ะ เนาะ แต่จะเป็นพลังงานของความอึดอัดอยู่เหมือนกันเนาะความอึดอัดกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ คำตอบก็จะยังไม่ได้นะคะ แต่ถามว่าตัดได้หรือยังก็ยังคงตัดไม่ได้ค่ะปักนี้นะ ยังคงรอคอยความหวังลึกๆนะคะรอให้พบได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งรอได้ปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรามาถาม Oracle กันค่ะว่า Oracle อยากแนะนำอะไรชาวตุลคะ Success expand in your life in silence. Peace prevail. You are cherished by the angel. เขาบอกนะคะว่า ถ้าสมมติว่าตอนนี้บางคนรู้สึกว่าเหมือนเดินอยู่ในถ้ำแล้วหาทางออกไม่เจอเราอาจจะกำลังหลงอยู่ในเขาวงกตหรืออาจจะกำลังหลงอยู่ใน ที่แห่งหนึ่งที่เรายังไม่เจอทางออก ขอให้เราอะค่ะเชื่อว่าเราจะเจอทางออกขอให้เราเชื่อว่าเราอะจะเจอแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ ถ้าเราอนุญาตให้ตัวเอง ได้เจอมันนะคะ หากใครที่รู้สึกกระวนกระวายขอให้เราอะค่ะพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันสงบสุขนะคะ ที่ที่มันเงียบมันจะเจอความสงบสุขแล้วเมื่อเราเจอความสงบสุขอะค่ะเราจะเจอทางออกเราจะเจอแสงสว่างเราจะเจอคำตอบที่เราต้องการนะคะ จงเชื่ออยู่เสมอนะคะจงรู้ไว้ว่าตัวของคุณนะคะ มีเทพธิดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองปกป้องรักษาคุณอยู่นะคะ อย่าคิดว่าตัวเราไม่มีใคร คุณยังคง มีเทวดานางฟ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทพคอยปกปักรักษาคุ้มครอง ตัวของคุณอยู่นะคะ เรามาดูกันค่ะว่า Lover อยากที่จะ แนะนำอะไรคะ โอเค ขอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ Close your eyes and tell yourself that you deserve to feel joyful. You can allow joy into your life regardless of the circumstances you currently find yourself in. Lover อยากที่จะบอกนะคะว่าหลับตานะคะ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าเราอ่ะควรที่จะได้รู้สึก ถึงความสุข ควรที่จะได้รู้สึกถึงความ เติมเต็มด้วยความสุขนะคะเราสมควรที่จะได้รับมันนะคะบอกกับตัวเอง เราเนี่ยสามารถที่จะอนุญาตให้ความสุขเนี่ยมันเข้ามาในชีวิตของเรานะคะโดยไม่ต้องคำนึงถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ที่คุณพบว่าคุณอยู่ในนั้นคุณกำลังเจออยู่ คุณไม่ต้องไปคำนึงถึงเรื่องนั้นนะคะคุณแค่หลับตาและบอกกับตัวเองเท่านั้นว่าเราสมควรที่จะได้รับและมีความสุข ในทุกๆวันในทุกๆความสัมพันธ์ และความสัมพันธ์นี้นะคะ นี่คือสิ่งที่ Lovers อยากที่จะแนะนำนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวตุลทุกๆท่านนะคะ หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะสำหรับคลิปของคนโสดนะคะ อลิสาทำคลิปแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคลิปคนโสดธาตุลมนะคะ คลิกที่หน้าจอได้เลยหรือตัวคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมออลิสาด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี เจอคนที่รักและจริงใจค่ะ สวัสดีค่ะ